สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมา ปรับรางนะครับผม คือต้องบอกก่อนว่ารางที่ผมทำเนี่ย <coughs> มันเป็นราง เขาเรียกว่าอะไรทีแรกอะผมวางให้มันเป็น เหมือนเหมือนจะเป็นระนาบเดียวกันเลย เป็นเส้นตรงไปอย่างเงี้ยฮะ แต่ว่าคราวนี้ผมเจอปัญหาเนื่องจากเอ่อ น้ำมันไหลไม่ดีแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันทำให้รากมันเน่าฮะมันเป็นปัญหา ครับ เราก็จะมาปรับให้มันเป็น เนี่ย เอาหินมาใส่เงี้ยครับ ให้มันเป็นประมาณนี้ให้มันเอียง เห็นไหมฮะถ้ามองจากฝั่งนี้จะเห็นนะฮะ มันจะชันไปทาง <coughs> จะชันไปรวมกันตรงกลาง คือผมลองแล้วฮะ ปรับแล้วมันก็ ใช้ได้ดีขึ้น รากขาว นะครับ รากขาวขึ้น ไอ้ส่วนดำๆนี่คือผมใส่ลงไปช้าหน่อย พอดีมัน ปรับรางฮะ เลยว่า ปรับรางเสร็จมันก็เลยวันที่จะต้องลงรางอะไรเงี้ย มันเลยช้าหน่อย ผมก็จะทำให้มันเอียง จากฝั่งโน้นฮะเอียงเข้ามา ฝั่งโน้นก็เอียงเข้ามาเหมือนกัน แล้วก็มาบรรจบกันตรงกลาง ส่วนรางรับน้ำนี่ ผมไม่ได้ซื้อนะครับผม ก็คือจะใช้เป็นท่อ พี วี ซี เอา แล้วก็ผ่าครึ่ง ก็จะประมาณนี้ ผมก็จะทำการเปลี่ยน ผมมีทั้งหมดก็ หนึ่ง สอง สาม รางสิบสองเมตร สามราง แล้วก็รางหกเมตร ฝั่งนี้จะเป็นหกเมตรหมด โรงเรือนฝั่งนี้ ก็ทำการเปลี่ยน เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนรางนี้ไปแล้ว ต่อไปเราก็จะไปทำรางอีกสองรางนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายเป็น ไทม์แลปแล้วกันให้เพื่อนๆดูว่าเออ เรา เสริม เสริมฝั่งไหนไปบ้าง โอเคครับผม คราวนี้ผมก็เรียงหินเสร็จแล้วนะครับผม <coughs> มันก็จะ ออกมาได้ประมาณนี้ เนื่องจากผมมีเสาขานะครับ ประมาณ สี่อันต่อหนึ่งราง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็อันสุดท้ายสี่ ผมก็เลยเรียงเป็น สาม อิฐบล็อกสามอันนะฮะ สอง แล้วก็อันถัดไปก็จะ เรียงเป็นหนึ่งเอา แล้วอันสุดท้ายตรง รางเอ้ย ถังน้ำถังรวมน้ำนี่ก็จะ ไม่ใส่อิฐบล็อกเลยเพื่อให้แบบ เพื่อให้มันออกมานะฮะ เป็น slope วางเรียงกัน ก็จะประมาณนี้ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการ เนื่องจากรางอ่ะ ผม ซื้อมาตอนนั้นอ่ะ มัน มันปิดหัว โอ้ย อันนี้สมาชิกใหม่ ร้องเสียงดังมาก เพิ่งไปรับมาเมื่อวานนี้ <laughs> ต้องขอโทษด้วย อ่า ถึงไหนแล้วนะ อ๋อ รางนะครับ ผมซื้อมามันก็จะมีปิดหัวนะครับ ปิดหัวแล้วก็ปิดท้าย อันนี้ผมก็จะมาแก้ แก้โดยการ จะผ่าหัวราง แล้วก็ส่วนท้ายราง ท้ายราง ท้ายราง ท้ายรางอันเนี้ยมันจะปิดสนิทเลย ผมก็จะผ่าให้มันเป็น ผมก็จะผ่าให้มันเป็น เอ่อ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ผ่าให้มันเป็นประมาณนี้ ก็คือกันน้ำออกไว้หน่อยหนึ่ง แล้วข้างในนี้มันก็จะโล่งไปเลย ก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนระบายอากาศนะฮะ เพราะว่า อย่างราง อย่างรางขวามือเนี่ย คือผมปิดตรงหัว ผมรู้สึกว่าแบบด้วยความที่รางมันยาวด้วย แล้วก็ปิดตรงหัวด้วย มันทำให้แบบ มันอบแล้วมันร้อนนะฮะ รากมันก็ไม่ค่อยขาวเท่าไหร่ ผมก็ว่าจะทำออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราไป ตัดข้างหน้ารางกันเลยดีกว่า หลังจากเราผ่าท่อแล้วนะครับผมผ่าตรงปากท่อตรงนี้เสร็จใช่ไหมฮะ เราก็เอารางมาวาง จัดไว้เลยกับ ไออิฐบล็อก ที่เราได้ซ้อนเอาไว้ เอาขึ้นมาวางแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ผ่าท่อเนี่ยผมก็จะผ่าท่อ ท่อของผมที่เคยทำไว้แบบนี้ผ่าออกให้มันเปิดออกแบบนี้ แล้วก็ ยึดราง ครับผมยึดไอ้ตรงยึดรางไม่ให้มัน ไม่ให้มันสั่นไปมานะฮะ แค่นี้แหละครับแล้วก็ที่เหลือก็จะทำชุดน้ำต่อ เดินน้ำ ให้ขึ้นไปตรง ด้านปลายนะครับแล้วไหลย้อนลงมา เข้า <coughs> ถังพักน้ำนะครับ ครับผมอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือระหว่าง ระหว่างรางอะฮะสองอัน ก็เว้นไว้นะครับประมาณสิบเซน ที่ผมไปอ่านมานะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฟาร์มอื่นใช้ยังไงแต่ของผมนี่ใช้ เว้นห่างสองช่องนี้ประมาณ สิบเซนนะครับผม โอเคครับผมทำการ เอ่อยึดทางด้านหัวรางเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะมาจัดท้ายรางให้ตรงกัน โอเค แล้วก็จัดท้ายรางคร่าวๆนะครับแล้วก็ ท่อ พี วี ซี ผมยังใช้อันเดิมอยู่ก็คือเดิน เดินจากถังพักน้ำนะครับออกมาข้างหน้านี้ แล้วก็ <coughs> จะใช้เป็นด้าน คือปกติอะผมแนะนำนะครับใช้เป็นวาล์วแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะวาล์ว หลีน้ำอะฮะที่สามารถบิดหลีน้ำได้อะไรเงี้ย ไม่ไม่ไม่แนะนำนะให้ใช้นี้เพราะว่า เนี่ยอย่างที่บอก ผมเจาะ เจาะเป็นรู ตามรางเอาไว้ แล้วคราวนี้ด้วยเนื่องจากรูมันน่าจะเล็กไปครับบางที รากหรือว่าแบบปุ๋ยมันตกตะกอนกันอย่างเงี้ยฮะมันเป็นคราบมันก็จะเข้าไปอุด แล้วอุดแล้วคราวนี้มันก็ตันแล้ว ตันตอนไหนเราไม่รู้ไงมันก็อาจจะทำให้ ตายได้แบบยกแผงเลยฝั่งนี้อะไรเงี้ยถ้ามันอุด ต้องคอยออกมาดูอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผมก็ว่าจะเปลี่ยนแล้วแต่ว่า ตอนนี้ใช้อันนี้ไปก่อน <coughs> โอเคเนี่ยครับรูมันก็จะ พอดีกันกับตรงนี้ แล้วก็ผมได้ทำการยึดหัวราง แล้วเรียบร้อยน้ำก็จะ ถูกสูบ ขึ้นไปตามท่อยิงยาวขึ้นไป แล้วก็ไปปล่อยท้ายรางตรงนู้น แล้วก็จะมาโผล่น้ำก็จะไหลลงมาเรื่อยๆตรงนี้ แล้วก็ ไหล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 แล้วมันจะมีรู นะครับรูตรงนี้น้ำก็จะไหล แล้วก็ลงอ่าง แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำการเจาะ เจาะด้วย รูตรงนี้ รูเล็กๆให้มันเป็นแพ ครับผม น้ำจะ เขาเรียกอะไรอะเหมือน ลดความร้อนของน้ำได้นะผมว่า เพราะว่าแบบ มันไหลบางๆแล้วมันได้ผ่านอากาศอะไรเงี้ยครับคือผมอยู่ทางภาคกลาง มีอุณหภูมิที่ร้อนค่อนข้างมากในตอนกลางวันก็เลย ต้องใช้วิธีนี้ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ อีกอย่างหนึ่ง คือผมจะทำการ จะทำการตัด ท้ายราง ท้ายรางแต่ไม่เอาแบบนี้นะ เอาเอาเป็นแบบนี้ดีกว่า ตัดท้ายรางแบบนี้เพื่อให้อากาศ ผ่านเข้าไปนะฮะคุณสามารถมองเห็นได้เลย แบบถ้าเป็นในกล้องมันอาจจะไม่เห็นแต่ถ้าเป็นตาเปล่าครับมันจะ เห็นทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งเลย ก็คือเหมือนให้อากาศนะครับเย็น ผ่านระบายความร้อนที่อยู่ในรางครับ แค่นี้แหละครับเราก็ทำการปรับรางเสร็จแล้วครับอีก ฝั่งหนึ่งแล้วก็ของผมเนี่ย มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งที่ใช้ ที่ใช้ ไอ้รางรวมน้ำเดียวกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะต้องปรับให้เป็น แบบนี้ทั้งสองอันเลย เพื่อมันจะได้เหมือนเหมือนกันเนาะเพราะว่าวิธีการปลูกเดิมเนี่ยมันไม่ work วิธีการปลูกเดิมไม่ work เลย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม แล้วก็ มีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันได้ แล้วก็ รอบหน้านะครับผมว่าเดี๋ยวจะเป็นการเพาะเมล็ดนะครับจะเป็นจะมาสอนทุกคนเพาะเมล็ดกันดีกว่า แล้วก็ให้ทุกคนดูไปพร้อมกันเลยว่าผักเรามันจะ โตไปได้สักแค่ไหน ช่วยกันดูการเจริญเติบโต โอเคครับ <coughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ